สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้ก็จะมาขออธิบายนะครับ การทำงานของ ตู้ควบคุมนะครับของโดมขนาด สี่คูณแปด เมตรนะครับ เป็นโดมตากปลานะครับผม นะครับ ชุดนี้ก็จะมี อุปกรณ์วัสดุ หลักๆนะครับ ของ ชุดควบคุมพัดลมนะครับ จะมีพัดลม ควบคุมความชื้นและพัดลมกวนอากาศนะครับผมด้านในนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์ขนาดขนาด ร้อยถึงร้อยยี่สิบวัตต์นะครับจำนวนสองแผงนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวตู้ control นะครับตู้ control ก็จะประกอบด้วย เริ่มจากด้านบนนะครับ ก็จะมีชุดจอวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ แล้วก็เป็นความชื้นนะครับภายนอกนะส่วนชุดนี้ก็จะเป็นจอวัดอุณหภูมิภายใน นะครับ แล้วเป็นวัดความชื้นภายในนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมนะครับ ควบคุมตัว พัดลมกวนอากาศนะครับผมนะครับ สามารถให้พัดลมทำงาน ถ้า ถ้าอุณหภูมิเกินพัดลมก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ หรือจะใช้เป็นระบบเมนวลก็ได้ครับ เราเปิดตรงนี้นะครับ พัดลมก็จะทำงานโดยที่ไม่ได้ผ่านชุด อุณหภูมินะครับผมนะครับ ทีนี้ หน้าจอก็จะมีอยู่สาม สามหน้าจอหลักนะครับ อย่างที่บอกไว้ก็คือวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ แล้วอันนี้จะวัดอุณหภูมิและความชื้นภายในนะครับ แล้วก็ชุดเบรกเกอร์สามตัวนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์ที่ใช้ควบคุม ตัว พัดลมกวนอากาศนะครับ พัดลมกวนอากาศก็จะมีอยู่ สามตัวนะครับอยู่ด้านในนะครับ ตรงกลางสามตัวนะครับ ตรงกลางสามตัวแล้วก็ด้านท้ายอีกสามตัวนะครับผมแล้วก็จะมีพัดลมกวนอากาศ สี่สิบแปด นิ้ว สามตัวนะครับ เบรกเกอร์สามตัวนี้นะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ที่เอาไว้สำหรับชุดควบคุม ชุดพัดลม ควบคุมความชื้นนะครับผมนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น พัดลมนะครับจะทำงานตาม เป็นแหล่งพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พัดลมก็จะทำงานตาม ตามแสงที่เราได้รับนะครับ แสงมากเขาก็จะทำงาน ทำงานได้ ได้แรงนะครับ ถ้าแสงน้อยเขาจะทำงาน เบานะครับผม แต่จะไม่ผ่านชุดควบคุมนะครับ ไม่ผ่านชุดควบคุมชุด control ตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำงานแบบบายพาสนะครับทำงานตรงนะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จากแผงนะครับ ไปหาพัดลมเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับ ในยามจำเป็นที่แบตเตอรี่หมดนะครับ หรือไฟไม่มีนะครับ เราก็ใช้เป็นผ่านแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับผมนะครับ ก็ทำงานตามแสงนะครับ ถ้าเราต้องการให้พัดลมเบานะครับ เราก็ใช้เป็นแผ่นกระดาษนะครับ มาปิด บังไว้สักครึ่งหนึ่งเพื่อให้พัดลมมันทำงานให้พอเหมาะนะครับ เพราะว่า ในการที่เราใช้ พัดลมดูดความชื้นออก ถ้า พัดลมทำงาน หรือรับแสงมากแล้วก็พัดลมดูดความชื้นออกไปมากเกินไป มันก็จะทำให้ความร้อนนะภายในโรงเรือนออกมากด้วยนะครับ การ เทคนิคการแก้ปัญหาหรือการ การที่จะให้พัดลมเบาก็ใช้แผ่นกระดาษนะครับมาปิดสักครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งแผงนะครับพัดลมก็จะทำงานเบากว่าเดิมนะครับเพื่อให้อุณหภูมิให้รักษาไว้แล้วก็ดูดแค่ความชื้นออกพอแค่ให้อ่า ให้ความชื้นมันออกหมดไม่ให้มันเป็นเหงื่อนะครับให้ไม่ไม่ไม่ให้มันมีไอน้ำนะครับ อันนี้คือหลักการของการดูดนะครับถ้าเราดูดออกมากไปเนี่ยดูดความชื้นออกมากเนี่ยความร้อนมันก็จะออกไปด้วยนะครับทำให้การตากมันก็จะไม่แห้งนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดพัดลมตัว จากแหล่งพลังงานของโซลาร์เซลล์นะครับผมจะเขียนว่าโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานก็ปิดนะครับเปิดทีละตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น เบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับที่เป็นพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับตัวนี้พัดลมจะ ทำงาน ตามความชื้นที่เราตั้งนะครับนะครับพัดลมก็จะเป็น ทำงานตามความชื้นที่เราตั้งนะครับ อันนี้ก็จะ จะหน่วงหน่อยนึงนะครับ ความชื้นนะครับที่มันตรวจจับได้ก็คือ ข้างใน สามสิบเอ็ดนะข้างนอกสามสิบสองตอนนี้ผมเปิดประตูไว้สองข้างมันก็อุณหภูมิจะ ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับอุณหภูมิจะใกล้เคียงกันนะครับ กับความชื้นนะครับทีนี้เวลาเราเปิดชุดแบตเตอรี่นะครับตรงกลางนะครับสองตัวนี้เราจะปิดไว้นะครับ เวลาตากของนะครับ